เข้าประจำที่อีกแล้วครับ ตื่นมาก็หากับข้าวมาทำกิน ค้นตู้เย็นก็เจอปลาช่อน ยังเหลืออยู่อีกแน่ ไม่หมดครับ เลยซื้อเต้าเจี้ยวมา 5 บาทนะ ใช้สักครึ่งเดียวพอนะ 10 สลึง 2 บาท 50 ผัดกับใบขึ้นฉ่ายนะ ทอดปลานะครับ ให้กรอบ กินกันสองคนไม่มากนักนะครับ ก็ทำแค่พอดี เดี๋ยวเน้นหัวนะ เอาหัวกับหางนะ เอาพุงนะ ปลาช่อนมาทำกินก่อน ส่วนเนื้อเดี๋ยวเอาไว้ทำอย่างอื่น ชิมรสชาติให้ดู